I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand and
สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่มาดามลาดพร้าวสิพาเพื่อนๆมาหาประสบการณ์ ดำน้ำใต้ทะเลเบิ่งปะการังเนาะค่ะ สถานที่บ่อนนี้ก็คือเกาะแสมสาร เป็นอาณาเขตของทหารเรือ เป็นผู้รับผิดชอบและดูแล ตอนนี้พี่มาดามกำลังสิไปซื้อตั๋วเนาะค่ะ เดินทางมาตรงนี้มันสิเป็นค่ายทหารทุกบ่อน เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ก็สิเป็น เอ่อ จุดจำหน่ายตั๋วนะคะเพื่อนๆ จุดจำหน่ายตั๋วบ่อนนี้ก็สามารถมาซื้อได้ตอนแปดโมง เรือออกเก้าโมงนะคะนี่มา
มาจองตั๋ว
เรามาก่อนเวลา
ตอนนี้แปดโมงเช้า
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ย่างไปย่างไปด้วยไหม
ย้านคนหลาย
เดิน
ก็เลยได้คิวแรกค่ะ
อ้อม
สามารถขี่รถเข้าไปด้านนี้ น้องน้องกำลังย่างไปนี่ค่ะ
เปิดกี่โมงคะ
ไปจอดท่าเรือเลย
อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแปดโมง เราเป็นรายแรก
สำหรับค่าตั๋วก็จอง
ได้ไม่เป็น
เด็กน้อยนะ สูงเกินร้อยสิบเซนนะคะ
อืม
ก็จ่ายสองร้อยห้าสิบบาท ผู้ใหญ่สามร้อยนะคะ แล้วก็ฝรั่งพวกต่างชาตินี่สิจ่ายหกร้อยค่ะ
อือฮึ
บวกบวกเข้าไป ได้แล้วค่ะเพื่อนๆได้แล้ว
เป็นวันธรรมดาเนาะ
นี่ก็สิเป็นตั๋วพ่อแม่ลูกของเราเนาะค่ะ พี่มาดามจ่ายสามร้อย น้องลีน่าจ่ายสองร้อยห้าสิบ คุณพ่อจ่ายหกร้อย ก่อนสิขึ้นเรือนะคะ เราก็มากินข้าวอยู่บ่อน
ทากันแดดหรือยัง
ข้างข้างนี่ หลังจากนั้นเราก็มาจอดรถอยู่ข้างข้างท่าเรือตรงนี้ได้เลยค่ะ เดินทางก็เก้าโมงเรือออกเที่ยวแรก ครอบครัวพี่มาดามก็สามารถไปกับเจ้าหน้าที่ทหารได้ค่ะ
มองไม่เห็น อ่า ไปยืนที่นู่น
With the rope. Hold, hold the rope, hold the rope.
ไปจับไม้ที่นั่นไงอ่ะพ่อพ่อไปด้วย พ่อไปด้วย สิหวีออกบ่ละบาดนี่บ่ลืมมัดอ่ะ <laughs> โอเค ฮะ เดี๋ยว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  อู้สวย เอาสิมุนไปใช้อีกแล้วน่ะ
Mommy?
อืม
อ่าเราอยู่ข้างบน
เบิ่งไกลๆอันทะเลสวยเนาะนี่นะ ปูใหญ่ อยู่ฮูยำห้าพะนะอ่ะลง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 
เป็นไอ้ขี้ข้านแท้ หันมา ไม่กลัวคนด้วยเอ้ยมามาหาแม่นี่นะเดี๋ยวนี้กินติ ว้าวว้าวว้าวพยานคนบ่ดิ เอาลูกมารวยรวยอยู่ ว้าวว้าวว้าวพยานคนนี่นะ
ไว้เวลาลงน้ำชูชีพจะยกขึ้นแบบนี้ ก็ตัวนี้ล้างไว้ ล็อกไว้ แบบนี้ อากลางขา
กลางขา
อ่า มาล็อกไว้แบบนี้
เออ
กันชูชีพมันหลุด
เออ การชูชีพหลุด เดี๋ยวดานอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะดูให้ลูก ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวดูลีน่าก่อน
หายใจออกไหม
ขอบคุณค่ากัน
อ่านั่งก่อนนั่งไง
เร็ว test ต้อง test อ่ะต้อง test ขอจับยางอยุติไส้หาดตัววังหัน เห็นสีอันเขียวเขียวข่อยเริ่มมาเปียเอาของเจ้าของอัน มัดผมของลูกมันขอไป นั่นน่ะขอไปยางน้ำเห็นยางยางกลมๆมันอยู่ หัวตำกันเหรอ
ทีมของพี่มาดามมารอบแรกก็มากับเจ้าหน้าที่มาตอนเช้าเนาะ ไปดำมาแล้วเดะแต่ว่าบ่มีรูปถ่าย แล้วก็สิไปอีกกับทีมของเกาหลีเพิ่นสิมาสายรอบสอง สามารถไปเที่ยวที่สองได้ค่ะ เดี๋ยวพี่มาดามสิเอาแอบเอาโทรศัพท์ใส่ถุงยางไปถ่ายรูปเอานำค่ะ บาดนี้เนาะค่ะ ก็สิมาสอนเพิ่นจักหน่อย หน่วยซีลเพิ่นก็คนหลาย เพิ่นก็สิมาช่วยสอนหน่วยซีล ที่ว่าไปช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำเลยทีเดียวค่ะ น้อง เราสามารถไปรอบที่สองได้ค่ะ เตรียมตัวไปว่ายน้ำกัน น้องลีน่าเพิ่นมั่นใจอีกในรอบที่สองแน่นอนค่ะ รอบแรกเลาก็สิย้านย้านกล้ากล้ากลัวกลัว หกสิบเปอร์เซ็นต์รอบนี้ไปเบิ่งกันว่าเลาสิเต็ม พี่มาดามก็สิ
I feel nauseous, believe me.
เอาโทรศัพท์
Never had a lot of shit come easy.
ไปถ่ายภาพงามงามให้เพื่อนเพื่อน
Had to work hard, struggle just to be me.
เบิ่งนำค่ะ รอบนี้บ่พลาดไป
Had to rise up just so
น้องมัน
นี่นะทางนี้
สิถ่ายให้เบิ่ง
did what I had to do just to feed me. What was left over, I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
อ๋อ
And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
พ่อ
I'm off at these fucking clowns
โอ้
who were all taught they deserve an ounce.
พ่อหันหน้ามาเอาอันนี้ หน่อย
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
ตอนแรก
I won't stop till I wear the crown.
ใช่ค่ะตอนแรกพี่ไม่ได้ กลัว ทีนี้ แต่เราไม่มี เอ้า ว่ายน้ำไปหา ปลาไหม เห็นปลาไหม
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king.
มาวันนี้ หน่อย
Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down.
I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
หน้า
I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce.
อาใจอ่อนถอด ปากออกสิ
It's only worth it if you work for it.
ไม่โดนนะ
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
เห็นปลาไหม ปลามันอยู่นี่เยอะ ปลาอยู่นี่เยอะ เออ
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed?
เอาเอาใส่ปาก อ่าดำดำน้ำเร็ว
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
มีปลาอยู่ข้างล่างเยอะแยะ เลย
I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns
ปลากิน น้ำปลา มีมีอยู่มา มา
who were all taught they deserve an ounce.
นี่ไหวไหม
It's only worth it if you work for it.
ว่าหน้าตาแดงๆ
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
จีน่า จีน่า
ดีนะดูพี่ค่ะถาม
จำจำ จำ จำ
กระเป๋าลง
จำให้แม่ถ่ายวิดีโอ
เอากระโดดได้บ่ กระโดดได้บ่
น้ำโดดน้ำ
เอาได้แล้วบ่ one two three เอาคือว่าสิถ่ายวิดีโอ เฮาก็ขึ้น <laughs> ลองพูดได้ได้บาดนี้บ่ใส่ละ หันมาเนี่ยเนี่ย เข้าตาบ่แสบตาบ่บัดนี้ มีปลาบ่ลีน่าข้างล่างน่ะเออปลาอยู่เลาะๆนี่ก็มี ฮะ จะไปร้านแล้วคุณจะเล่นอีกต่อไหม ไปกับเขาหรือเปล่าล่ะ ฮะ
เราจะรัก
เราจะลาดพ่อจะอีกเที่ยวสุดท้ายจะลาดไม่ไปตอนนี้ เยอะเลยอ่ะ พอใส่หนามันเละเบิดแล้วว่าไงมันท่าอัน แต่นี้ก็สวยนะตรงนี้ก็สวย เยอะ เยอะ ไม่กัดหรอก มันดมได้กลิ่นก็มาดม มาดมไม่ได้มันกินได้กลิ่น ดม มันได้กลิ่นมันก็มา ฮะ
ไหลไปดมทำไม
ก็จะถ่ายให้เกินนี่ดูไงลูก ฮะ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปฝั่งนู้น <laughs> โอ้
เกาะแสมสาร เป็นที่ประทับใจอย่างหลายค่ะเพื่อนๆ ท่านใดสนใจสอบถาม เบอร์โทรพี่มาดามสิเขียนไว้ให้เด้อค่ะ เอ่อ หรือคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิป สอบถามรายละเอียดได้กับพี่มาดาม เขียนคอมเมนต์มาเด้อค่ะ ท่านใดสนใจ การเดินทางหรืออาหารการกินแบบใดมีอิหยังแหน่ในหั้นรายละเอียดพี่มาดามสิตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยทีเดียวค่ะ เปิดโอกาสให้สำหรับลูกๆหลานๆน้องๆเฮาเนาะค่ะ พามาหาประสบการณ์ รับรองว่าคุ้มแน่นอนค่ะ และท่านใดสนใจที่พักตากอากาศนอนค้างแรมเนาะค่ะ ตามพี่มาดามมาคลิปที่สองนะคะ พี่มาดามสิพาไปพัก บ้านพักตากอากาศชายทะเล หาดนางลำค่ะ เดินทางจั่งใด ค่าเช่าห้องละเท่าใด ท่านละเท่าใด ฟินจั่งใด ตามไปคลิป อี พี ต่อไปเด้อค่ะ หาดนางลำ ขอบพ ระ
Thank you for watching my video.